เอาละครับวันนี้เราก็จะมาใช้ระเบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์ทำการระเบิดคลังอาวุธของศัตรูกันครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ผมจะต้องเลี้ยวเข้าไปทำการทิ้งระเบิดแล้วเนาะ ก็จะเลี้ยวเข้าไปเลย ก่อนนี้ผมก็บินมาคนเดียวแหละครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถทำได้ไหมเนาะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าผมจะทิ้งระเบิดโดนเป้าหมายไหม เนื่องจากที่ว่า F5 นั้นก็ไม่ค่อยมีระบบในการช่วยทิ้งระเบิดสักเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เป้าหมายก็อยู่ทางด้านหน้าของผมแล้วนะครับ ผมก็ลองกะจุดทิ้งนะครับ มาดูกันว่าจะโดนไหม ดูเหมือนระเบิดก็จะเลยไปนิดนึงครับ แต่ก็สามารถทำความเสียหายได้พอสมควรเลยแหละ ที่เหลือเราแค่บินออกแล้วก็กลับฐานนะครับ แต่ใน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ของผมก็บอกว่ามีมิกยี่สิบเอ็ดบินตามมาสองลำเนาะ มันน่าจะบินตามมายิงผมแน่นอนแหละครับ ผมก็พยายามบินหนีมันนะครับ ก็เปิด After Burner บินหนีแล้วเนาะ ด้วยความชะล่าใจครับ ผมก็นึกว่าไม่มีใครบินไล่ตามผมมาแล้ว ผมก็เลยลดความเร็วแล้วก็บินสูงขึ้นมาแบบนี้ครับ ทำให้มิกยี่สิบเอ็ดนะครับ มันเจอผมเนาะ แล้วมันก็ยิง missile มาใส่ผมเลย แน่นอนครับว่าในระยะนี้ยังไงก็โดนครับ ผมก็จะถือว่าคลิปนี้ภารกิจสำเร็จนะครับ เพราะว่าผมก็ทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายได้เนาะ